เนี่ย เฒ่านี่ก็ย่างมาโดยๆ อยู่นี่ วันนี้ลงมาใส่บาตรนะคะ ลงมาใส่บาตรนะคะ วันพระ ผู้ใดละขอน่ะ คอนโดติ ใช่ล่ะ ขอ เออ เออ ป้าหมวย ป้าหมวยให้กิน อ่ะ กินลูกกิน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห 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 พี่โตอย่าแย่งน้องนะลูก โอ้ แล้วเสียงยำกรอบๆ เท่ากระโต ที่เป็นเพิ่นเนาะ ลงมาแต่เช้าเพิ่นเด้หั่น วันนี้มาใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรวันพระของประดาปี มาใส่บาตร ไม่ยังก่อพี่หมวย ลุงพี่มาแล้วบอก เห็นบ่ เป็นเขาแล้วพี่ พระของเพิ่นคือหลายเต็มรถ ของเพิ่นคือหลายเต็มรถ
สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง
ใส่บาตรนำกัน
ใส่บาตรนำกันด้วยจ้า
ไปหยาดน้ำหม่องนั่นก่อน เจ้าคือว่าเอาของเพิ่นไป เจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่อยู่อาศัยในที่แห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้านางลินนา ได้มาทำบุญทำกุศล ได้ใส่บาตรหยาดน้ำเขาประดับดิน ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่าตายาย ผีบ้านผีเรือน เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่คงคา 16 แผ่นฟ้า 15 แผ่นดิน 14 เมืองบาดาล ขอให้ท่านลงมารับเอาเป็นสักขีพยาน ฟ้าจงเปิดทางเอาบุญกุศลที่ลูกได้สร้างได้ทำวันนี้ ที่ลูกได้สร้างได้ทำวันนี้ให้พ่อบัวไล แม่เพ็ง นางทองศรี นางหลา แก้วบัวบาน และอ้ายสง ที่อยู่ประเทศลาวนั้นก็ขอให้เจ้ามาฮับเอา และผู้ลุงป้าน้าอาที่เอ่ยนามก็ดี บ่เอ่ยนามก็ดี เจ้ากรรมนายเวร และลูกที่เคยล่วงลับไปแล้ว ก็ขอให้เจ้ามารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล เจ้ามารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ขออวยพรอวยชัยให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุญเทิดสิงห์เนอจงอยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกท่านทุกประการด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ พี่มอยเพิ่นสิซื้อของกินอยู่บ่ แม่ใหญ่นั่นลาวสิขายของกินอยู่ติ เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ไปเก็บก่อน จั่งสิไปใหม่ดอกว่า พี่โบ พี่โบ เธอจะลงมาไหม อู้ ดู ดู ดูมัน ดูมัน พี่โบจ๋า พี่โบโบ พี่โบโบ พี่โบโบลงมาไหม หายดียังลูก โอ้ย เสียงดังจังได๋ เขาเจ้าก็ด่าหัวดอกว่ะ เอ้า สอง สี่ เราไปหยาดน้ำใส่ต้นไม้ใหญ่กันนะคะ ไปหยาดน้ำในต้นจำปานี้นะคะ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ เจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่าตายาย คุณพระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้านางลีนา ชัยปัญญาสิทธิ์ ขออัญเชิญท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบุญบารมี และขออัญเชิญ 16 แผ่นฟ้า 15 แผ่นดิน 14 เมืองบาดาล เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่คงคา เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่แห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้านางลีนา ชัยปัญญาสิทธิ์ ได้มาทำบุญทำกุศลให้กับพ่อบัวไล แม่เพ็ง นางทองศรี นางหล้า และอ้ายสง และญาติโยม อาแม่สวน อาแม่ลำ ลุง พ่อนวล ขอให้เจ้ามารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้เฮ็ดได้ทำมื้อนี้ ขอให้ฮอดจอดถึง ให้เทวดาฟ้าดิน เจ้าแม่ธรณีจงเปิดทางให้ท่านทั้งหลาย และเอ่ยนามก็ดี และเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่แห่งนี้ เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ที่แห่งนี้ก็ขอให้เจ้ามารับมาทันเอา แล้วก็ขออวยพรอวยชัยให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้ลูกสุขสมหวังตามความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุ สาธุ เจ้าแม่ธรณีจงเปิดทางให้ลูกด้วยเด้อ แล้วก็ <coughs> พญานาคทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์ และ <coughs> ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ คุณพระคุณเจ้า พระพุทธ พระธรรม พระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ที่เป็นที่พึ่ง ขอให้ทุกท่าน เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่คงคา เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่เพชรคณา 1 เพชรคณา 2 นี้ ก็ขอให้ท่านมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้สร้างได้ทำวันนี้แล้ว ก็ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้สุขสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนา ขออวยพรอวยชัย และคุณพ่อคุณเทพสิทธิ์เทพก็ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้สร้างได้ทำวันนี้ และก็ขออวยพรอวยชัยให้ลูกสุขสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ